บรรยากาศแดดล่มลมตกอย่างนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันเสาร์ก็ไม่หยุดทำงานคุณผู้ชม วันนี้ครับมางานนะครับ Lexus อาร์ ซี The Charismatic Night Drive นะครับ ก็มาลองทดสอบนะครับ เจ้าสปอร์ตคูเป้สายพันธุ์ใหม่ของ Lexus นะครับ วันนี้มาลองกันในสนามช้างนะครับ ซึ่งเป็นสนามแข่งระดับโลกนะครับ แล้วประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ขับกันตอนกลางคืนนะครับ เปิดสปอตไลท์เต็ม track เลยนะฮะ ประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตรครับ เดี๋ยววันนี้สนุกแน่นอนครับกับ Lexus อาร์ ซี ครับ
โอ้โห ดู เพลินเลยผมเร้าใจแล้วแต่ละคนดูสีหน้าท่าทางสิฮะ
นะ
พอลงมาจาก Lexus อาร์ ซี เท่านั้นแหละ มันมันเป็นความรู้สึก
ขาสั่น
อ๋อเหรอ
อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ขาสั่นเพราะอะไรกลัว <laughs> ไม่มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะฮะ
เห็นแต่ละคนออกมาอู้หู้อะไรกันอย่างนี้เลยอ่ะโอ้
อ่าดูคึกคัก มันทำให้อะดรีนาลีนหลั่งเลือดสูบฉีดอย่างนี้แหละฮะ
มันเป็นอะไรฮะ มันไปชาร์จในข้างในนั้นเหรอ <laughs> ตอนแรกๆขึ้นไปยังเฉยๆนะเออ
<laughs> ก็ คือคือส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าไง
อ๋อ
เป็นลูกค้าแต่จะว่าไปลูกค้าหลายๆท่านที่ขับ Lexus ก็ขับรถแรงๆกันมาแล้วทั้งนั้นแหละ
อ๋อฮะฮะ
นะครับแต่คงเอ่อคงมีส่วนหนึ่งที่แบบก็ก็อาจจะไม่ได้ขับรถแรงๆหรือมีโอกาสสัมผัสในสนามระดับโลกแบบนี้ไง
อืม เออใช่ใช่
เพราะว่าเป็นเป็นสนามที่ทำความเร็วได้
ครับ
track กว้างนะครับ
ฮะ
มี run off area คือมีความปลอดภัยอ่ะ
อืม หรือวิ่งได้เต็มที่
ฉะนั้นก็พอจะวิ่งใช้ความเร็วได้สูงระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มากนะอยู่ในความปลอดภัย
พอได้นะ อ๋อ อ๋อ
อยู่ในการควบคุมของของผู้ฝึกสอน
ครับ
ก็ไม่ได้ให้ขับกันอิสระเหยียบระเบิดระเบ้ออย่างนั้นก็ไม่ใช่
ก็เลยทำให้อะดรีนาลีนหลั่งกันออกมาขนาด
แต่ก็หลังก็สนุกสนานดีครับก็เป็นกิจกรรมที่เรียนคุณผู้ชมไปตั้งแต่เบรกแรกนะครับ
<laughs> ฮะ ครับ
ว่าทำลูกค้านะครับชวนลูกค้ามา
อืม
ลูกค้าก็มีทั้งลูกค้าที่ซื้อ Lexus ไปแล้วนะครับแล้วก็ลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย
ครับ อืม
ที่มีโอกาสจะซื้อคันนี้นะครับรวมถึง
อ๋อ
dealer
ฮะ
dealer จริงๆก็ก็ไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้ dealer ของของ Lexus เนี่ย
เออ
ก็คือ Lexus นี่อยู่ในเครือของ Toyota
ครับ
นะครับเป็นแบรนด์หรูในเครือ Toyota dealer ของ Lexus ตอนนี้ก็สี่เจ้าเท่านั้นเอง
อืมอืม
นะครับก็มี dealer มีลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย
ฮะ
มีดาราไปสามสี่ท่าน
อ๋อมีเซเลบด้วย
เซเลบ
เออ
แล้วก็เชิญนักข่าวไปสามคน
ก็ ได้ไปทดลองกันได้ไปขับกันตัวจริง
ครับ คือเขา เอ่อให้ขับกลางคืนก็เพราะว่าขึ้นเครื่องตอนบ่ายคุณแจ็ค
อ๋อ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยนะฮะแล้วก็ถึงบุรีรัมย์ตอนเย็นๆอ่าแล้วก็
ฮะฮะ ก็เย็นแล้วอ่ะอ่าทานกุ้งทานข้าวบรีฟกัน
อ่ากลางคืนก็ ก็ก็ขับเลยนะครับก็พอเป็นกิจกรรมลูกค้าเนี่ยมันมีการดูแลแบบไฮโซคุณแจ็ค
อ่า อ๋ออ๋อ ทำไมฮะเหรอ
กับข้าวกับปลาอาหารการกินก่อนขับนี่มีดนตรีมาขับกล่อม
เออ เต็มที่ นะฮะ
เชฟเอาเชฟกระทะเหล็กมาทำ
ไอ้ยา
อาหารญี่ปุ่นเชฟอะไรอ่ะที่อาหารญี่ปุ่นดังๆอ่ะ
เอาเหรอ โอ้โหผมก็ไม่ได้ดูเออ
อ่านั่นแหละ เอามาทำให้ก่อนลงไปขับเขาก็เลยดูมีความสุขกัน
อืม อืมอย่างนี้ ไม่เป็นผมกินจนอิ่มแล้วไม่ ไม่ต้องขับก็ได้ไม่ได้เหรอ
ไม่นิดเดียวคุณ นิดเดียวมันเป็นแบบเป็นคำๆไงอาหารญี่ปุ่น
อ๋ออ๋ออ๋อ แค่มาชิมแค่มาชิม
อ่า เชฟที่ทำร้านอาหารอะไรฮอนโมโน่อ่ะอ่าคนนั้นคนนั้นอ่ะมาเป็นคำ
เหรอ อ๋อทางโปรดิวเซอร์บอกว่าเชฟบุญธรรม
ๆอ่าบุญธรรม
เออบุญธรรมผมก็จำชื่อไม่ได้
บุญธรรมคนหนุ่มใช่ไหมที่เขาแหล่ด้วยใช่ไหม
บุญธรรมคนหนุ่มเหรออันนั้นบุญโทน
อันนั้นมันโดน
โอ้ยบุญโทนคนหนุ่มไม่เกี่ยวกันอันนี้เป็นเชฟ
อ่าเป็นเชฟนะฮะ
เชฟกระทะเหล็ก
เออทำเป็นคำๆคุณแจ็ค
อ่ะเหรอนิดหน่อย
เออ เออแบบ
อ่ะ
เออปลาแห่งสายลมที่หายไป
นี่มันจะผิวขนาด
ท้องทะเลคือมันเป็นชื่ออาหารไงอะไรเงี้ย
คือเขามีชื่อ โอ้ชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าคือเรามาเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่าถ้าเป็นลูกค้า Lexus
สุดยอด
จะได้รับการดูแลดีขนาดนี้
โอ้โห
อ่าผมนี่แค่ไปติ่งๆไปติดๆดูเขาหน่อย
แค่นั้นก็
อ่านอกนั้นนี่ไฮโซทั้งนั้นนะฮะ
ฟินแล้ว ใช่ไหมฮะ
ก็มีโอกาสไปนะครับอย่างที่เรียนช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ถือเป็นการลองขับนะครับครั้งแรกของ
ครับ
Lexus อาร์ ซี
ครับ
นะครับที่มีการสื่อสารออกไป
อืม
นะครับก็ต้องถือเป็นสายพันธุ์ใหม่ของของ Lexus เขานะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยจริงๆ โครงสร้าง พื้นฐานมันผสมกันอยู่พอสมควร
ผสมระหว่างอะไรฮะคุณ
นะครับ จริงๆแพลตฟอร์มมันก็เป็นจี
ฮะ
เอส
อ่ะ
ผสมกับ ไอ เอส
เออ
นะครับเป็นซีดานทั้งคู่นะครับ
ผมก็มองไม่ออกว่ามันอะไรผสมกับอะไรบ้าง
คือโครงสร้างคูเป้เนี่ยคือประตูเนี่ยสองประตูนะคุณผู้ชมแต่ว่าที่นั่งเนี่ยมันจะเป็นสี่ที่นั่ง
มีสองประตู อ่า
หรือว่าสองบวกสอง
อ่า
ข้างหลังเนี่ยพอนั่งได้
ฮะฮะ
แต่ว่าเนื้อหาใจความของรถประเภทนี้เขาจะให้นั่งกันแค่สองคนนั่นแหละ
พอนั่งได้เหรอคุณผมเห็นประตูนี่ก็กินไปยาวจะถึงหลังอยู่แล้ว
อ่าสไตล์ของรถคูเป้เนี่ยประตูจะต้องยาวเพราะให้คนนั่งข้างหลังพอจะแทรกตัวเข้าไปได้ฮะ
เออ ฮะ อุ้ยเบาะแดงเลยเหรอ
ใช่ฮะคือการทำตลาดนำเข้ามารุ่นเดียวเลยฮะเมืองนอกเขามีขายหลายๆรุ่นนะฮะแต่เมืองไทยไม่ต้องคิดเยอะครับ
ฮะ ฮะ รุ่นเดียวเลย
สองร้อย ที
อือหือ
นะครับ F Sport
ฮะ
นะครับขายอยู่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท
โอ้
เอามาชนกับใครคุณแจ็คคุณผู้ชมชนกับพวกนั่นแหละ E-Class Coupe
ก็ต้อง E-Class ตัวคูเป้
แล้วก็พวกซีรีส์สี่
ขับขับขับของบีเอ็ม
นะครับแต่ว่าราคาห้าล้านของ Lexus จะสูงกว่าเขาหน่อย
ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น
ครับ พวกนั้นนี่ผมเห็นขายกันอยู่สี่ล้านกว่าบาทนะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋ออ๋อราคาก็ค่อนข้างจะต่างกันอยู่พอสมควรอ่ะเนาะ
ต่างกันครับแต่คันนี้ก็ก็มีความโดดเด่น
ครับครับ ฮะ
นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยสองลิตรเทอร์โบก็เป็นบล็อกเดียวกับ
อืม
กับตัว เอส ยู วี อาร์ เอ็กซ์
ครับ
นะครับเป็นบล็อกใหม่อ่ะปีที่แล้วที่ผมไปขับมาที่อเมริกาก็คือเป็นบล็อก
ฮะฮะฮะ อื ม
เบนซินนะฮะสองลิตร Direct Injection ก็คือฉีดน้ำมันโดยตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้
ครับ อืม
นะครับมีเทอร์โบด้วย
ตัว T นี่น่าจะหมายถึงเทอร์โบนั่นแหละ
ระบบ ครับ
ฮะ
ระบบวาล์วแปรผันทั้งฝั่ง ไอ ดี ไอ เสีย
ครับเอ๊ะตัวนี้เป็นเป็นเครื่องธรรมดาเลยไม่ใช่ไฮบริดไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับก็เป็น
อ่า ฮะ
Lexus รุ่นหนึ่งที่
ฮะ
ที่มาเป็นเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆเลยนะฮะ
ฮะ
สองร้อย
ฮะ
ที ขับเคลื่อนล้อหลังครับ
ล้อหลังอืม
โครงสร้างด้านหน้าเนี่ย พัฒนามาจาก จี เอส
ครับ
โครงสร้างด้านหลังเนี่ยพัฒนามาจาก ไอ เอส นะครับเอาละ
บวกกันสองรุ่น
รวมกันมาก็เป็นเจ้า
ผสมกันออกมา
อาร์ ซี คันนี้ Sport Coupe นะครับ
อืม ครับบ้านเราทำตลาดแล้ว
ขายแล้วครับ
อ่า
ขายแล้วครับเริ่มขายแล้วแล้วก็
ฮะฮะฮะ
ตัวเดียวโดดๆเลยคือปกติรุ่นหนึ่งมันจะมีหลายรุ่นย่อยถูกไหมฮะ
เออมันจะมี section ให้เลือกไง
อ่าเพราะว่ารุ่นอื่นๆเขาก็มีหลายเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า แต่ก็แปลกผมไม่ค่อยเห็นในท้องถนนยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ยังฮะคือจริงๆก็จะว่าไปรุ่นนี้ยังไงก็ก็น่าจะขายน้อย
อืม
ถ้าคุณได้เห็นนี่ถือว่า
เป็นบุญตา
มีบุญบุญบุญพาวาสนาส่งมากนะฮะ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่คือยอมรับกันอยู่แล้วแหละว่าน่าจะขายน้อยแต่ว่าการเอามาเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของ
อืม
brand image บ้าง
ครับใช่
นะครับเรื่องของ global ที่ต้องเอานำเข้ามาขาย
อ๋อ
เอ่อก็คงจะได้กลุ่มที่เขาเป็นแฟน Lexus พันธุ์แท้หรือต้องการความแตกต่าง
อืม อืม
ที่มันไม่จำเจกับพวก Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู
คือต้องการความแปลกแล้วก็แตกต่างจริงๆ แล้วก็มันก็ถือว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ใช่ Lexus ธรรมดา คือถ้า
ครับ
Lexus ธรรมดาเห็นในท้องถนน จี เอส ไอ เอส มันก็เออโอเค แต่ว่าตัวนี้เนี่ย
อืม
มันต้องร้องว้าวเลยอ่ะ
ลองว่าฮะไอ้ที่แพงขึ้นมาเนี่ยผมผมมีจุดสำคัญสองอัน
ฮะ เพราะอะไรคุณ ฮะ
เขามี Differential
อืม
ข้างหลังด้วย มี Limited Slip Differential ข้างหลังด้วยคือคอยแยกกำลังลงสู่ล้อซ้ายล้อขวาได้
คืออะไร คืออะไร อ๋อ อ๋อ
คือถ้ารถขับหลังอ่าอย่าง บี เอ็ม หรือ Benz เนี่ยอาจจะไม่มี
ครับ ไอ้ตัวนี้นะ
diff lock ตัวเนี้ย differential ตัวเนี้ยก็คือส่งล้อหลังก็จริง
ฮะ ฮะ
ส่งซ้ายขวาเท่ากัน
ฮะ
นะครับ แต่อาร์
ตัวนี้แยกด้วย
ซีเนี่ยถ้าอยู่ในสถานการณ์สภาพถนนที่เปลี่ยนไป
ครับ
นะครับ หรือบางโหมดการขับขี่เนี่ย
อืม
ก็จะส่งกำลังไปล้อซ้ายล้อขวา
ไม่เท่ากัน
ให้มันสมดุลกับการขับในโค้งมัน้ขับเข้าโค้งเนี่ยล้อนอกกับล้อในเนี่ยความเร็วต้องต่างกันนะอ่าไอ้นี่ก็ต้องปรับให้มัน
โอ อ่า ไม่เท่ากันนะ อ๋อ ฮะ
ให้มันมีเสถียรภาพมากที่สุดทำได้ อันนี้ทำได้
โอ้ฉลาดนะ
มีจุดหนึ่งนะครับสำหรับรถขับเคลื่อนล้อหลังก็คือ
ฮะฮะ ครับ
limited slip differential นะครับแยกกำลังล้อซ้ายล้อขวาได้สำหรับล้อหลัง
ครับ ครับ
แล้วก็มีชุดเครื่องเสียงกลับมาแล้วนะครับมาร์คเลวินสันครับ
อืม ทำไมฮะ โอ้
ที่เดิมที่ติดติดติดกันมาตอนนั้นติดกับ ไอ เอส นะครับพอมา
อ่า
ไอ เอส รุ่นใหม่ก็ไม่มีมาร์คเลวินสันแล้วนะฮะ
หายหาย อืม
ราคามันหลายแสนนะคุณ
นั่นสิแค่เครื่องเสียงอืม
ราคาเป็นแสนแต่ตัวนี้ Lexus ติดมาให้ฮะเป็นเครื่องเสียงของ
อ่า
Mark Levinson
อ่า
นะครับลำโพง สิบเจ็ด ตัว
โอ้โหจะฟังตรงไหนบ้างเนี่ย
แล้วก็เรื่องของระบบ Dolby Digital อะไรต่างๆเขาบอกว่า
อ่า มาเต็ม
เหมือนกับเวลาเวลาเปิดเครื่องเสียงนะ เหมือนกับไปนั่งบ้านแล้วก็มีชุด
ทำไมคุณ
home theater ราคา สอง ล้าน
อย่างนั้นเลยนะ
เออ ไม่ใช่ว่าที่ติดมาเนี่ย
เฮ้ย
Mark Levinson ไม่ใช่ราคา สอง ล้านนะฮะ
อ่าอ่าเหมือนกับ
หลายแสนอยู่แล้ว เออแต่พลังเสียง
อ่า กำลังขับโอ
ความ อ่าเห้มือนกับคุณได้ไปนั่งอยู่ในรอบๆ
เหรอ
home theater มูลค่า สอง ล้านบาท ว่ากันอย่างนั้น
อ๋อ คือเสมือนเราเข้าไปนั่งใน home theater เต็มรูปแบบว่าอย่างนั้นเลยถ้าไปนั่งใน
เออ ครับ
Lexus อาร์
เออ
เอส คันนี้
คือเนี่ยที่บอกว่าราคามันสูงกว่า
เออเออเออ
พวก บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mercedes-Benz เนี่ยครับ ก็อาจจะมี สอง จุดนี้ที่ที่เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ
อืม
ส่วนเครื่องเครื่องเสียงเนี่ยผมไม่ได้ลอง
อืม
เพราะมันขับในสนามไง
อืม โอ้มันก็จะอะไรเปิดไม่ได้แล้วก็
มันก็แป๊บเดียว คือเขาพยายามเน้นสมรรถนะซะมากกว่าผมก็คาดหวังนะครับ
ได้ยินไม่ อืม
ว่าจะเป็นรุ่นที่ Lexus น่าจะทำให้มันแบบ
อือฮึ ฮะ
แตกต่างอืม
สุดๆอ่า
อันนี้ดำๆนี่
คุณเลยฮะคุณนั่งตรงไหนเนี่ยคุณโก้ผมมองไม่เห็นเห็นเห็นแต่นาฬิกา
นะฮะที่ผมเนี่ยฮะ คนขับฮะพวงมาลัยขวา ครับ มัน night drive คุณ night drive ขับกลางคืน
<laughs> ต้องเข้าใจว่ามันเป็น night drive
ครับ เออ
อ่า
แล้วเพื่อนๆนี่ไม่มีเอาสปอตลงสปอตไลท์มาส่องให้หน่อย
เออเดี๋ยวไม่เอาไฟส่องหน้าซะหน่อยเลยคุณ
เออเป็นครั้งแรกนะฮะ ขับรถแล้วไม่เห็นหน้าคนขับฮะ
เออ ไม่เป็นไรเราโชว์เครื่องโชว์รถโชว์ไฟหน้าปัดกันแล้วกัน
เออ ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ย
สมรรถนะเป็นไงบ้างคุณ
อืม อย่างที่เรียนว่าผมคาดหวังไว้พอสมควรให้มันมีความโดดเด่นแตกต่าง
ครับ
แต่ขับจริง
อืม
ๆ ก็ยังมีความเป็น Lexus เยอะครับ
อื
ก็คือ
ม
ไม่ได้ดุดัน
อืม
หรือสปอร์ตเมื่อเทียบกับซีรีส์สี่แล้วกัน ซีรีส์สี่นี่ผมชอบนะฮะ
อ๋อ ฮะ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 
ซีรีส์สี่เนี่ย พัฒนามาจากซีรีส์สาม
ครับ
นะครับ แต่ซีรีส์สี่จะมีความสปอร์ตกว่าซีรีส์สามชัดเจน
โอ้ใช่โอ้สุดยอดเลย
นะครับทั้งหน้าตาทั้ง
ฮะ
สมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างเนี่ยเขาเซตต่าง
ครับ
คือซีรีส์สี่นี่ก็สปอร์ตไปแล้ว
ใช่
แต่ Lexus ที่มันมาชนเต็มๆแบบนี้ถ้าเทียบกับซีรีส์สี่ไม่ไม่สปอร์ตเท่า
อืม
ทั้งเรื่องช่วงล่างและการควบคุม
อ๋อ
ว่ากันอย่างนี้ดีกว่าเครื่องยนต์ดีคุณผู้ชมเครื่องยนต์เนี่ยสองลิตรเทอร์โบเนี่ยนะฮะ
ล่ะ อ่าอ่าอ่า ฮะฮะ
สองร้อยสี่สิบห้าแรงม้า
โอ้ครับครับ
นะครับ ถ้าเทียบกับซีรีส์สี่เครื่องยนต์ดีเซล พวกอยู่แถวๆร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบแรงม้า อันนี้แรงกว่านะฮะ
แรงกว่าดีครับสองร้อยสี่สิบห้าเนี่ย
แรงกว่านะครับ E Coupe
ฮะ
E Coupe เครื่องสองลิตร
เป็นไง อ่า
ก็สองร้อยแรงประมาณนี้สองร้อยต้นๆ
นิดนิด สองร้อยต้นต้น
คือแรงม้าเนี่ย เจ้า Lexus อาร์ ซี เยอะกว่าใครเพื่อน
อยู่สองร้อยกลาง
แต่ว่าอะแรงบิดอาจจะพอๆกัน
ๆอ๋อ
แรงบิดอาจจะพอๆกับตัวเอ่อ
อ่า
E E Coupe นะครับ
E-Class ครับ
แรงบิดของเครื่องยนต์ดีเซลของซีรีส์สี่สูงกว่าอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ ตัวเนี้ย อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยก็ดีกว่าเขา นะครับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยทำให้
อืม
เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับ
อ่าเร็วกว่า
เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด คือเครื่องเกียร์ดี
โอ้ ครับ ครับ
นะครับ แรงเหยียบตอบสนองดีเกียร์ smooth นะครับ
อืม
แต่เรื่องของ feeling การควบคุมเนี่ย ผมยังจะแอบนึกว่าให้มันมีอารมณ์ของความ
อืม สปอร์ตอ่า
ดุดัน นิดๆ
เหรอฮะ
ก็ไม่มี
อ๋อ
ไม่มี ก็ยังเป็นแบบขับสบายๆอยู่
หายไป
ขับสบายๆอยู่ก็
อ๋อ
เหมาะกับคนที่ อยากขับรถสบายๆตัวหน่อย
อ๋อไม่ต้องดุดันไม่ต้องเอ่อจะสปอร์ตอะไรมากนักเอ๊ะหรือว่าเขาทำมาออกแบบแล้วก็เอาใจสำหรับคุณผู้หญิงด้วยหรือเปล่า
เออ ครับ
เพราะดูสวดทรงองค์เอวแล้วหรือว่าดูลักษณะแล้วเนี่ย
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ แต่ส่วนมากคุณผู้หญิงไม่ค่อยขับ
อืม ไม่ค่อยชอบเหรอไม่ค่อยขับเหรอ
เอ้แต่ผมก็เห็นนะ พวกเบนซ์เบนซ์คูเป้นะ
เห็นนะเออ มีมี
ผู้หญิงก็ขับนะ E-Class คูเป้นะอ่าก็เป็นไปได้ฮะ
มีมีมี อาจจะไม่ดิบดิบ
คือมันเป็นมันเป็นบุคลิกของ Lexus โดยภาพรวมอะคุณแจ๊ค
อ๋อจะออกมาแนวนี้
การขับนี่นะฮะ ใช้โหมด Sport Plus นะครับ
ครับ plus แล้วด้วย
ก็คือโช้คอัพไฟฟ้านี่ปรับให้แข็งแล้วนะฮะ
อ่า
เรื่องของการควบคุมให้มันหนึบขึ้นแล้วนะครับอืมก็ก็ได้เท่านี้
อ่าก็ยังเป็นอืม
ก็ได้เท่านี้ก็ก็คือมีช่องว่างของความ นุ่มนวล
อ่า
เอาไว้พอสมควรแต่เครื่องดี
อ่า อ่า
เกียร์ยอดเยี่ยมนะครับ
ดี ครับ
ส่งกำลังดี smooth นุ่มนวล แรงจัดจ้านนะครับ
อืม
การขับในสนามเนี่ย นั่งชมสนามสองรอบ
อ่า
ขับจริงสองรอบ
อ่า
รอบหนึ่งประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร
โอ
นะครับก็เนี่ยไปโค้งซ้ายโค้งขวา
้ เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม
สบายเพราะว่า
สบายอยู่แล้วใช่ไหม
คือขับในสนามเนี่ย
ครับ
สนามมันเรียบ แล้วก็กว้าง
ฮะ
นะครับ คือคุณจะได้ feeling แค่แค่คือเรื่องของการควบคุม
ครับ
เรื่องของกำลังของรถเท่านั้นแหละฮะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บนท้องถนนประจำวันไง
อืม
ท้องถนนที่คุณจะเจอเหตุการณ์หลากหลาย พื้นถนนที่ต่างไปแต่ขับในสนามเนี่ยยังไงก็นุ่มสบายอยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
นุ่มสบายอยู่แล้วฮะ
ฮะฮะเรื่องของอ่าเข้าโค้งเข้าโค้งอะไรไม่ต้องเป็นห่วง
ขับเอาอยู่สบายมีระบบ
ไม่มีปัญหาเอาอยู่ตลอด
ควบคุมการทรงตัวอะไร
อ่า
แล้ว รอบสุดท้ายที่ผมขับเขาปลดระบบควบคุมการทรงตัวด้วย
ทำไมฮะคุณ ไอ้ยะ
อ่า
ไม่ไม่ต้องใช้เลย
ก็คือระบบควบคุมการทรงตัวเนี่ยเขาจะมีเอาไว้ในรถหลาย
ปล่อยอิสระ
ๆ รุ่นแล้วนะครับถ้ารถเสียอาการเขาก็จะมีการประมวลผลไปเบรกในล้อที่จำเป็นลดกำลังเครื่องยนต์ลง
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แม้คุณจะเหยียบ
อืม
เหยียบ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 คันเร่งอยู่นะครับแต่เขาก็จะลดกำลังเครื่องยนต์ลง
เต็มที่อ่ะ ฮะ
ปรับเกียร์
อืม
นะครับ แล้วก็เบรกในล้อที่เหมาะสมแต่ถ้าปลดปุ๊บ
ปรับให้
วี เอส ซี ระบบควบคุมการทรงตัวนี่ไม่ไม่ไม่มีเลยนะครับ
อิสระเลย
แต่เอาจริง ๆ เนี่ย Lexus ต่อให้บอกว่าปลดเนี่ยก็ยังคอยดูแลไว้อยู่
อ๋อ ก็ยังห่วงใย
งงไหมฮะคือถ้าปลดจริงๆมันต้องหายไปเลยนะฮะไอ้ที่ผมพูดมาตะกี้
อ่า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  แต่อันนี้แต่ก็นี้ยังแอบมีใช่ไหม
ใช่แต่ว่าในรถหลายรุ่นเนี่ยต่อให้บอกว่าปลดแล้วเนี่ยถึงเวลาข้อจริงถ้ามันจะเสียการฉันก็จะมาแอบช่วยเธอ
แอบมี มันก็จะช่วยอยู่แล้วลึกๆอืมอืม
ฮะ ก็เป็นเป็น positioning ของของรถเขา
อืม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 
นะครับก็คือ ก็คือตัวรถเนี่ยสวยโดดเด่นโฉบเฉี่ยวนะครับยิ่งขับตอนกลางคืนท้าทายแสงไฟนี่นะฮะ
ครับ โอ้สวยสวย สวย
แสงมาตกกระทบมุมด้านหน้าด้านข้างเส้นสายนี่เฉียบคมนะฮะ
ฮะ
ก็แต่นั่นแหละตัวบุคลิกรถอาจจะไม่ถึงกับ สปอร์ตแบบโหดนัก
อืม
หมายถึงเรื่องช่วงล่างหรือการควบคุมถ้าเทียบกับพวกซีรีส์สี่
ฮะ ฮะ อ๋อ
แต่ถ้าในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์อันนี้ผมชอบ
ฮะ
จริงๆเครื่องเกียร์ตัวนี้ผมชอบตั้งแต่ตัว Lexus ตัว เอส ยู วี อาร์ เอ็กซ์ แล้ว
อืม
นะครับพอมาอยู่ตัวนี้มาตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัว
อืม โอ้โห
ขับระเบิดระเบ้อนะฮะ เพียงแต่ว่าขับในสนามเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดผมเหยียบได้สุดๆก็สักร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบเท่านั้นนะฮะ
แค่นั้นเองเหรอ
ครับครับ
อ๋อไม่ได้มากกว่านี้แล้วอืมอืมอืม
ก็ ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็การขับมันมันมีทั้งลูกค้าทั้งดารามันหลากหลายไงมันไม่ใช่สื่อโดยเฉพาะ
อืม อ๋อครับครับ ใช่ไม่ใช่สายรถโดยเฉพาะอย่างเดียวนะ
อ่า เกาะเข้าไปเกาะเข้าไปนะครับ
อ๋อเหรอฮะอ้าวก็ดีได้มีโอกาสทดลองอ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปดูกันดีกว่านะเราไปดูว่าบายซื้อหรือว่าบายบายไม่เอาครับ
ครับ อ่ะ ครับ ก็มีความโดดเด่นหรูหรานะครับบุคลิกเฉพาะตัวที่แตกต่างออกไปจาก
ครับ
Mercedes-Benz หรือว่า
บี เอ็ม
หรือหรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับใครเบื่อสองแบรนด์นั้นน่ะ
ครับ <laughs>
ซึ่งผมว่าตอนนี้ อี คูเป้ก็เริ่มน่าเบื่อแล้วนะฮะเพราะว่าโฉมใหม่เข้ามาแล้ว
เหรอ ครับครับครับ
นะครับตัวซีรีส์สี่ก็
อืม
สปอร์ตไปเลยอ่ะ
โหดิบดิบเลยอ่ะเต็มที่
อ่านะครับคืออาจจะไม่ดิบขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าแข็งกว่าซีรีส์สามแน่นอน
ครับครับครับ อ่า
นะครับเป็นคูเป้ที่แบบตอบสนองเรื่องความสปอร์ตชัดเจนไป
ครับ
ฉะนั้น Lexus อาร์ ซี จะอยู่กลางๆไง
อืม
อ่าเป็นโมเดลใหม่ด้วยนะครับขับสบายด้วย
ฮะ ฮะ
เครื่องยนต์เกียร์ดีจริงนะครับใครที่ชอบช่วงล่างที่มันนุ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ
ครับ อืม
การควบคุมยังสบายๆอยู่นะครับนั่งสบายด้วยนะครับออปชั่นเนี่ยได้ชุดเครื่องเสียง
อ๋อ อ่า
Mark Levinson มา
อ่า ครับ
นะครับก็ถือว่ามีความคุ้มค่ามากนะครับรวมๆกับออปชั่นอื่นๆก็ถือว่า
อืม ครับ
ถือว่าคุ้มค่ากับราคาที่มันที่มันจ่ายเพิ่ม
ต้องสูงกว่าค่ายอื่นเนาะ
จากพวกค่ายอื่นนะครับแล้ว Lexus ก็จริงๆก็ก็ทำราคาลำบากอยู่แล้วในหลายๆรุ่นนะครับ
ใช่ อืมอืม
เมื่อเทียบกับพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู กับ Mercedes-Benz
ครับ
นะครับด้วยปัจจัยหลายอย่างแต่เอาเป็นว่าถ้าใครชอบความแตกต่างนะครับมีบุคลิกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็นุ่มนวลสักนิดนึงด้วย
อ่า
คือเห็นรูปร่างหน้าตาโอ้มันต้องสปอร์ต
จี๊ดจ๊าดแน่นอน
ชอบเชียวที่จะจะขับจริงสบายครับ
อ่า
สบายแล้วก็ยังมีความประนีประนอมต่อพื้นถนนนะครับขับไกลๆก็ยังสบายตัวละนะครับยังควบคุมได้สบายในเมือง
อ่า อ๋อ อืม อืม
นะครับทางไกลความเร็วสูงผมก็ว่ามั่นคงดี
อืม
นะครับโหมดการขับขี่ก็ปรับได้
ครับ
นะครับก็ซื้อได้ครับสำหรับ Lexus อาร์
ครับ
ซี ครับ
ก็น่าจะเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะคนที่โตขึ้นมาหน่อยไม่ใช่วัยรุ่นจี๊ดจ๊าดจัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็โอ้ดูดีสมฐานะพอสมควรทีเดียวครับเอาล่ะนี่ก็คือช่วง Test Drive นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันอีกสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารอัปเดตกันครับ